โอเคนะท่านผู้ชมเราก็ได้มาต่อกันใน อี พี หก แล้ว ซึ่งรอดอนั้นเขาก็หยุดให้หนึ่งวันคือวันที่สิบห้าพี่เบิ้ลปทุมราชมาคั่นเวลาซะก่อนโชคดีมากเลยนะท่านผู้ชมได้หยุดไปหนึ่งวันนะคะ โอเค อี พี อี พี หกนี่เราก็เดินทางมาด้วยเอ่อรถรถย่าของเรานั่นเอง ซึ่งฝนมันตกขณะเดินทางก็ฝนตกนะท่านผู้ชมก็เดินทางมาตั้งแต่ตีห้าห้าสิบนะท่านผู้ชมก็ต้องถึงโรงเรียนประมาณหกโมงตรงนะท่านผู้ชม ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ไม่มากไม่น้อยหรอกค่ะ นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วยูฮู คือประเด็นคือเรามาก่อนเพื่อนแล้วไม่มีเพื่อนคนไหนมาเลย แล้วก็ต้องอยู่ในรถต่อไปรอจนเพื่อนจะมานะคะ นะคะนะคะ ก็คือเราก็นั่งรอนี่ก็เปิดเพลงชิวๆเป็นวิทยุนั่นแหละนะอืมฟังเพลินๆไปก่อนก็แล้วกันนี่ไม่มีใครเลยอยู่ที่ลานก่อนโรงเรียนก็ปุ่นโห รีบมาสงสัยเพราะเพื่อนของเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะท่านผู้ชมก็ต้องแบบประมาณว่า อืมฝนหยุดตกเขาค่อยเชิญมานี่ก็ถ่ายบรรยากาศนี่ก็มาครับนะ ของเรานี่แล้วก็ถ่ายมาด้วยน้องก็มาด้วยนะท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังยูฮูนี่กลับมาตัดภาพมานี่ดูสิโอ ในขณะนี้เราก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าให้เพื่อนมาก่อนแล้วค่อยลงไป เพราะว่าฝนก็ยังไม่หยุดตกนั่นเอง ถ้าลงไปตอนนี้คงเปียกแน่นอนก็ต้องรอก่อนเออ นี่มีเพื่อนมาแล้วหนึ่งคนแต่เขาวิ่งไปทางนั้นนะท่านผู้ชม เพราะว่าลานก่อก็ฝนตกแล้วมันก็ที่นั่งมันก็เละลำบากมาก ตามจริงโรงเรียนเราก็ดูดีหน่อยนะ แต่ว่าประมาณว่ามันเป็นลานก่อแต่เราก็ลงมากับเพื่อนเกตนะท่านผู้ชมนี่ลงมา แต่ว่าเราก็ทะเลาะกับเพื่อนเกตเนาะโอ้โหมาถึงโรงเรียนปึ๊บนี่เราถึงโรงเรียนปทุมราชแล้วนะท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นรถเลย นี่ตรวจดูเซ็กสภาพสิวเบ้าหน้าจะเออแล้วแม่งเอ้ยเขายังไม่ถึงอ่าสิบเอ็ดวันเลยกูจะตายอยู่แล้วเหนื่อยจะตายนี่เพื่อนก็นั่งเล่นรอนะท่านผู้ชมรอเข้าแถวนั่นแหละเออประมาณนี้ปึ๊บ เยเคตอนนี้ก็ตัดมาตอนเที่ยงแล้วนะเยเคดูดิตอนเที่ยงกับตอนบ่ายนี่ไม่ต่างกันเลยเนาะประมาณว่ามีติบข้าวติบเข่าวอะไรด้วยถ่ายงงกับต้นไม้เนาะตอนเช้าเขาก็จะพาเราเรียนอ่า เรียนฝึกแยกตามชั้นปีนะท่านผู้ชมส่วนตอนบ่ายเราก็จะเรียนการใช้ผลิตภัณฑ์และการใช้ยามันก็จะมีคุณหมอคุณหมอคุณพยาบาลมาแนะนำการใช้นู่นใช้นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็รอเข้าหอประชุมตอนบ่ายนะท่านผู้ชมก็โดนเก้อเก้อโก้โก้ก้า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 อันนี้ก็จะเป็นรถโรงเรียนของเรานั่นเองเราก็นั่งรอจนดากงอกแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เออนี่เป็นรุ่นน้องมั้งรุ่นน้องหรือรุ่นพี่วะเฉียเอ้ยตายละกู เนาะอันวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกแต่วันพรุ่งนี้น่าจะหนักหน้าดูนะท่านผู้ชมนี่ยัดเคนี่ ผลสุดท้ายมันก็ตัวกูหามึงยุทธศาสตร์สมาธิบ้าบออะไรเนี่ยแม่ง ตัวนักเรียนมายิงปืนคักๆแล้วนี่ดูสิแบกปืนเบ้อเร่อเทอเลยนี่ ติ้วปืนใหญ่สายาหิแม่งเอ้ยทาฐานดาวโน่โอ้โหเย็ดเข้ผลสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ยุทธศาสตร์สมาธิอะไรหรอกมันตัวมาอันคุกกี้เถายิงปืนหน้าดำหน้ากำนี่ มันก็จะเป็นฐานประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ยุทธศาสตร์สมาธิของทหารนะท่านผู้ชมจำไว้ แล้วก็มาถึงโรงเรียนแล้วก็ถ่ายรูปนะท่านผู้ชม แต่ว่ายุทธศาสตร์สมาธิมันก็แบบประมาณนี้นะเออนึกว่าจะได้นั่งสมาธิเย็ดแม่มประเดิม ประเดิมทาหน้าดำอย่างกับเออหมีแพนด้าเข้ากรงนะท่านผู้ชม อ่าบางระจันก็ไม่ส่วนพวกกุดข้าวปุ้นนะท่านผู้ชมประมาณว่าห้อยนะคะหอยยะกูเตรียมรับสชะตากรรมไว้เลย เพราะว่ากูจะโดนโกหก แต่ว่าต่อไปเราต้องไม่โดนโกหกแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้เราโดนหลอก <laughs> แต่ก็เป็นท่าของฐานนะนะเออ แต่ว่าก็เดินทางกลับมาใช่ไหมนี่ก็เป็นการเดินทางกลับมาแหละ แต่ว่าก็แบบประมาณว่า เออ ไม่ได้เอาลง อันนี้ก็เดินทางกลับมาบ้านแล้วทุกโอ้โหโอเค ยุทธศาสตร์สมาธิโคตรดีเลยนะท่านผู้ชมหน้าดำเข้าเครียดเลย มันก็จะเป็นกลยุทธ์วิธียิงปืนนั่นแหละให้เรามีสมาธิ แต่ว่าเราก็ประมาณว่าโดนหลอกไปนะนะเขาก็จุดบั้งกระโปกใส่หัวเราด้วยห่างประมาณขาคืบนี่ก็กลัวซะเหลือเกินนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่มาถ่ายรูปเอ็กโชรอเท่ไว้ก่อนนี่ ต้องเท่นี่เปิดยังโอ้ยก็ขุนเมงลายบ๊ายบายไปเจอกัน อี พี เจ็ด